นิทานคุณธรรมเรื่องหมีใจดีไม่รังแกใคร ในป่าใหญ่มีหมีตัวหนึ่งชื่อว่าหมีโบโบ โบโบเป็นหมีตัวโต แต่มีหัวใจอบสัตว์ตัวเล็กตัวเล็กในป่ามักกลัวหมี เพราะคิดว่าหมีดุร้าย แต่จริงๆ วันหนึ่งกระรอกน้อยวิ่งเล่นอยู่บนต้นไม้ เผลอตกลงมาข้างทาง เจ็บขา เดินไม่ไหว โบโบเดินผ่านมา เห็นกระรอกน้อยร้องไห้ เขารีบก้มลงถามด้วยเสียงอ่อนโยนว่า ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวฉันช่วยเอง โบโบอุ้มกระรอกน้อยขึ้นเบาๆ แล้วพาไปส่งถึงบ้านอย่างปลอดภัย วันต่อมานกน้อยทำรังบนกิ่งไม้สูง แต่กิ่งไม้หัก รังเกือบร่วงลงมา โบโบรีบยื่นอุ้งเท้าใหญ่ๆ ช่วยรองรับรังไว้ นกน้อยกับลูกน้อยในรังจึงปลอดภัย สัตว์ในป่าเริ่มเห็นแล้วว่าหมีโบโบไม่ได้ดุร้ายอย่างที่คิด แต่เป็นหมีใจดีที่ช่วยเหลือผู้อื่นเสมอ โบโบยิ้มกว้าง เขามีความสุขมาก เพราะรู้ว่าการไม่รังแกใครทำให้ได้มิตรภาพที่ยั่งยืน